สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูวันในคลิปการทบทวนบทเรียน วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม เรื่องประเพณีและวัฒนธรรมไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนบทเรียนเรื่องประเพณีและวัฒนธรรมไทยกันนะคะ ประเพณีและวัฒนธรรมเป็นสิ่งดีงามที่ชุมชนปฏิบัติสืบต่อกันมา เกี่ยวข้องกับความเชื่อทางศาสนาและความเชื่อท้องถิ่น จนเป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิต ทำให้เกิดความรัก ความผูกพัน เกิดความสามัคคีในครอบครัวและท้องถิ่น ช่วยสร้างขวัญและกำลังใจ หล่อหลอมบุคลิกภาพ และเป็นโอกาสในการประกอบความดี แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ และในวันนี้นะคะ คุณครูวันก็มีใบงานมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ทบทวนบทเรียนและทำใบงานที่หนึ่งดังนี้ค่ะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างการปฏิบัติตนตามประเพณีและวัฒนธรรมในครอบครัว พร้อมกับวิเคราะห์เหตุผลนะคะ ที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติและไม่ปฏิบัติลงในแผนผังความคิดที่คุณครูจะทำขึ้นนะคะ และใบงานที่สอง ให้นักเรียนยกตัวอย่างประเพณีและวัฒนธรรมทางศาสนาลงในแผนผังที่กำหนดให้ค่ะ และใบงานที่สามนะคะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างการปฏิบัติตนตามประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่น พร้อมวิเคราะห์ผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติและไม่ปฏิบัติลงในแผนผังนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ และใบงานที่คุณครูวานให้ก็จะมีคำตอบอยู่ในหนังสือของเด็กๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ